บอกได้เลยเจนนิเฟอร์ นี่เป็นเดทที่ดีที่สุดเลยล่ะ ฉันมีช่วงเวลาดีๆกับเธอวันนี้ แล้วเธอก็สวยมากเช่นกัน เธอรู้ว่าควรแต่งตัวแบบไหน ช่างงดงามจริงๆ จูบฉันสิ โอ้ไม่ ประตูกำลังเปิด พระเจ้า ระวังนะ เจนนิเฟอร์ อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่ เขาออกมาแล้ว กลับไปซะเจค โอ้ ประตูกำลังเปิดออก เสื้อผ้าฉัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันไม่อยู่ในพุ่มไม้เนี่ย เดี๋ยว เจนนิเฟอร์ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไงคะพ่อ สบายดีไหม ลูกดูแต่งตัวเรียบร้อยดีนะ เข้าบ้านซะ มีบางอย่างน่าสงสัยที่ด้านนอก ฉันสัมผัสได้ เอาเหอะ คงไม่มีอะไรหรอก ถึงเวลานอนแล้วโอลิเวีย แม่ออกไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาตอนอาหารเช้านะ ฝันดีจ้ะ โอเคค่ะ ได้เวลานับแล้ว 1 2 3 4 5 สาวปาร์ตี้ไม่นอนกันหรอก ความสนุกมาเยือนแล้ว ทำไมฉันต้องอยู่บนเตียงล่ะ เพลงโปรดฉันเลย ฉันจะปาร์ตี้ทั้งคืนเลย โอ้เย่ นอกจาก เอ้ย ต้องกลับบ้านแล้ว เร็วเข้า ปีนขึ้นไป อ้อ มาแล้วฉันว่าฉันกลับมาทันนะ อย่าเพิ่งเข้ามานะ ดีนะใส่ชุดนอนอยู่ เหลือแขนอีกข้าง ลูกรักของฉันหลับหรือยังนะ น่ารักจริงๆ ห่มผ้าให้สักหน่อย เรียบร้อยลูกจ๋า นี่แหละความสำเร็จของฉัน หลับฝันดีแน่ๆ คุณเคยนอนดูซีรีส์ Netflix ทั้งคืนไหม ถ้าเป็นคืนวันเสาร์เนี่ยคงไม่มีปัญหา แต่เนี่ยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน นั่นแหละปัญหาใหญ่แน่ ไม่นะแม่เข้ามาแล้ว เคท ทำไมยังไม่ลุกอีกอะลูก บางทีแสงแดดคงช่วยทำให้ตื่นได้นะ เคท รถโรงเรียนจะมาในอีก15 นาทีแล้วนะ นี่นอนดึกใช่ไหมเนี่ยถึงได้ลุกยากลุกเย็นขนาดเนี้ย ตายสิอะไรของแม่นักหนานะ นอนดึกเหรอ ที่จริงฉันยังไม่ได้นอนเลยต่างหาก หลักฐานมันฟ้องชัดเจนเลยเนี่ย ฉันดูแย่มากเลยใช่ไหม แต่บางทีฉันอาจจะหาทางอยู่บ้านแล้วก็จะได้นอนสักที ผ้าขนหนูนี่น่าจะช่วยได้นะ ก่อนอื่นแค่เปิดน้ำให้ร้อนและนำผ้าขนหนูไปแช่ไว้สัก 2-3 นาที แล้วก่อนที่มันจะเย็นให้เอาไปวางไว้ที่หน้าผาก ไม่ช้าหน้าผากของคุณก็อุ่นขึ้นทันที ใช่ perfect แต่ต้องทำให้ทันก่อนแม่จะเข้ามาทันทีเลยนะ นี่ยังไม่ลุกจากเตียงอีกหรอเคท แม่คะหนูรู้สึกไม่สบาย ไหนดูสิ นี่ลูกตัวร้อนนี่นา โอเค รอนี่นะเดี๋ยวแม่ไปหายามาให้ แค่นี้คุณก็จะได้มีเวลานอนพักอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก่อนอื่นขออีกสักตอนก็แล้วกัน
ฉันหิวสุดๆแล้วนะ ไม่เคยพร้อมกินอะไรเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลย โอ้ ไม่ใช่ของที่หนูอยากกินตอนนี้เลยนะ หนูต้องเรียนรู้ที่จะรักมันจ้ะที่รัก ข้าวโอ๊ตนี้น่าขยะแขยงชะมัด ฉันอยากกินอะไรหวานๆตอนเช้ามากกว่านี้ ช็อกโกแลตนมนี่ของโปรดเลย แต่แม่อยู่ข้างหลังฉันใช่ไหม นี่ไม่ดีต่อเด็กผู้หญิงที่กำลังโตเลยนะ คราวนี้กินข้าวโอ๊ตได้แล้วนาโอมิ ฉันไม่คิดว่าจะกินลงเลย เหมือนอะไรไม่รู้ แย่ๆข้นๆ ทำไมชีวิตฉันถึงเลวร้ายขนาดนี้เนี่ย เว้นแต่ว่า จะได้เวลาที่ต้องปฏิบัติการแอบกินซะหน่อยแล้ว นำกระถางต้นไม้มา และเอากระถางด้านในออก วางต้นไม้ลงแบบนี้ และใช้มีดคัตเตอร์ตัดส่วนล่างออกครึ่งหนึ่ง ขั้นต่อไปให้ตัดก้นกระป๋องป๊อปคอร์น แล้วใช้ปืนกาวร้อนเพื่อให้ดอกไม้ติดอยู่ด้านบนได้ ยังจำกระถางได้ไหม ให้ใส่ขนมไว้ในนั้น และต้นไม้ปิดทับไว้ด้านบน เติมพื้นที่โล่งๆด้วยดิน ดูไม่น่าสงสัยอะไรแล้ว คราวนี้พอแม่ไม่เห็น คุณก็หยิบขนมเล็กๆน้อยๆมากินเองได้เลย ควรจะกินให้เร็วหน่อยนะ สิ่งไหนที่แม่ไม่รู้ แม่ก็ไม่เสียใจ แม่มาแล้ว อร่อยจังเลย เห็นไหมคะแม่ แค่กินข้าวโอ๊ตเฉยๆ ดีใจที่เห็นแบบนั้นนะจ๊ะที่รัก กินให้อร่อยล่ะ แม่โดนหลอกง่ายกว่าที่คิดอีกแฮะ แล้วก็กลับมาที่ขนมที่เพิ่งกินกันไปเถอะ นี่แหละสิ่งที่สุดยอดอาหารมื้อเช้าควรจะเป็นกัน
เออเออชิว โอ้ยการป่วยนี่เลวร้ายสุดๆ ดูหน่อยสิว่าฉันเป็นไข้หรือเปล่า ไม่ คงไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนเร็วๆนี้แน่นอน ขอกินอะไรหวานๆหน่อยแล้วกัน โซเฟีย โค้กมีแต่จะทำให้ลูกแย่ลงนะ ดื่มได้แต่ชากับน้ำเท่านั้น เข้าใจไหม แต่หนูเพิ่งเปิดขวดเองนะคะ ไม่น่าแปลกเลยที่ลูกยังไม่หายอ่ะ ฟังแม่ เชื่อแม่เถอะนะ เฮ้ยชิว เดี๋ยวก่อนที่ซ่อนลับของฉัน เด็กฉลาดก็ต้องมีบ้าง ว่าไงความหวานฉ่ำ ชอบเสียงนี้จริงๆฮะ เอาขวดไว้ไหนดีอะ กระเป๋าน้ำร้อนของฉันน่าจะใช้ได้ ใช่เลย ก่อนอื่นให้แน่ใจว่ากระเป๋าน้ำร้อนไม่มีน้ำอยู่ เทโค้กลงไป น่าจะใช้ได้แล้ว เอาหลอดพลาสติกยาวใส่ลงไป perfect สำหรับการแอบดูด เลื่อนขึ้นจนสุดแขนเสื้อ จนออกมาที่ด้านบนของเสื้อ เอาล่ะ มาดูกันว่าจะได้ผลไหม ไม่มีอะไรที่ดีเท่าโค้กฆ่าเชื้อแล้วล่ะ อร่อย โอ้ ยังรู้สึกแย่อยู่เหรอลูก พักผ่อนให้พอแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะแม่ ทางสะดวกหรือยัง ตามที่หมอสั่งเลย
ดูเหมือนเควินจะยุ่งอยู่กับอย่างอื่นในห้องที่ไม่ใช่การบ้านนะ เควินกำลังทำอะไรอยู่นะ เธอน่าจะเริ่มทำการบ้านได้แล้วนะพ่อหนุ่ม ดูเหมือนความสนุกได้จบลงแล้วนะ เควิน ได้เวลาต้องกลับมาทำการบ้านแล้วล่ะ โอเค งั้นแม่ไปแล้วนะ แต่พอแม่ออกไป เควินก็จะเล่นเกมต่อ การเล่นมือถือในห้องเป็นอะไรที่วิเศษสุด แต่คุณต้องแน่ใจว่ามีทางหนีทีไล่ด้วยเพียงแค่ติดตะขอพลาสติกไว้ที่มุมประตูให้กลับหัวลงแบบนี้ และติดอีกอันที่ผนังเหนือขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นนำเชือกมาผูกปมไว้กับตะขอแรก และเกี่ยวไว้กับอันที่สองแบบนี้ แล้วดึงเชือกไปแขวนไว้กับตะขอที่อยู่ที่มุมอีกด้านหนึ่ง เมื่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผูกปลายเชือกไว้กับโทรศัพท์ของคุณแบบนี้ และครั้งต่อไปถ้าคุณกำลังเล่นมือถือโดยไม่ได้ทำการบ้าน และถ้าแม่ของคุณเข้ามาดู คุณก็จะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าจะถูกจับได้อีก ดูเหมือนว่าเควินกำลังตั้งใจทำการบ้านอยู่นะ ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ วันที่เขาเชื่อฟังที่ฉันบอก และจากนั้นคุณก็สามารถกลับไปทำในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เช่น ดูการแข่งรถต่ออีกสักชั่วโมง น่ารักซะไม่มี
ขวดสเปรย์เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะกับการจามปลอมๆ ลองดูไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ ชิว เคทไม่รู้จักกระดาษทิชชู่หรือไงอ่ะ ครูแอปเปิลบีตกหลุมเข้าอย่างจัง แล้วทำไมไม่ลองดูอีกสักครั้งล่ะ ชิว เอาอีกแล้วเหรอเคท เจ้าเนี่ยมันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นมันจะต้องได้ผลกับพ่อแม่ฉันด้วยแน่ๆชิว เย้ย โทษค่ะหนูเป็นหวัดนิดหน่อย นี่เชื้อโรคคงตกไปในแก้วกาแฟแม่เรียบร้อยแล้วสินะ ไม่ได้วันนี้ลูกห้ามไปโรงเรียนเด็ดขาด แต่แม่เท็กซ์ไปบอกครูเอง Yes perfect โอ้ดูเหมือนว่าเคต้องอยู่บ้านนะวันนี้ โอเควันนี้หยุดเรียนได้ ขอบคุณค่ะแม่ได้พักวันนี้หนูคงดีขึ้นแหละ ขวดสเปรย์นี้ได้ผลเยี่ยมจริงๆ